ไอ้ไหนเขาสั่งเซเว่น ไปโทรหาแล้วเหรอ
<coughs> สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันอังคารที่ 15 นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 15 นะครับ เดือนตุลา 2567 เนาะ 2567 นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ วันนี้คือเป็นวันสุดท้ายที่ผมจะขายในราคา 3,500 บาทนะ เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะแบ่งปัน พระกรุวัดพนมรอกนะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะพระครูนิวาสธรรมขันธ์พุทธสโล นี่องค์นี้หลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ได้สร้างรูปหล่อของท่านได้บรรจุกรุในวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 ที่แตกกรุออกมาเมื่อ 5 เดือนที่แล้วนะครับ จนนับถึงทุกวันนี้ก็ 12 วัน 5 เดือนกับ 12 วันนะครับ 5 เดือนกับ 12 วัน ทางวัดเขาได้จำหน่ายในเวลาในราคา 1,000 บาทนะ ให้ญาติโยมให้ลูกศิษย์ลูกหาได้มาบูชาได้มาทำบุญได้นำปัจจัยมาทำบุญกัน แล้วก็แจกพระรูปหล่อเนี่ย หรือว่าจะเป็นรูปหล่อ ร้อยองค์ของท่านพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C แล้วก็พระปิดตายันจมยันนูนหลวงพ่อคล้ายพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะในราคา 1,000 บาทนะครับ ในวันที่ 4 กับวันที่ 5 นะครับ ในวันที่ 4 กับวันที่ 5 นะ เข้าใจตรงกันนะครับ ในวันที่ 4 กับวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 พอผ่านวันที่ 4 วันที่ 5 มาก็ หมดออกจากวัดนะครับ นี่หมดออกจากวัด หมดออกจากวัดนะครับ ได้หมดนะครับ ได้หมดออกจากวัด คราวนี้ก็จะเป็นเรื่องของกลไกการตลาดนะครับ คราวนี้เป็นเรื่องของกลไกการตลาดแล้วว่า จะแบ่งปันกันเท่าไหร่นะครับ นี่จะแบ่งปันกันเท่าไหร่นะ อยู่ที่คนสองคนจะพูดกันแล้วนะครับ คราวนี้ในส่วนตัวของผมเองก็คือ ผมแบ่งปันในราคา 3,500 บาทนี่ 3,500 บาท นี่ในวันนี้นะครับ ในวันนี้นะ ในวันนี้ในวันที่ 15 พรุ่งนี้พระผมพระเหลือน้อยพระหายากนี่เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต่างหวงแหนแล้วนะครับ ทุกคนก็ต่างหวงแหนแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะแบ่งปันในวันนี้นะครับ ในราคา 3,500 บาท เป็นวันสุดท้ายนะ วันที่ 15 ตามที่พูดคุยกันไว้เนาะ นี่ตามที่พูดคุยกันไว้ นี่เลยนะครับ เพราะว่าหลายท่านนะ ที่ ไปเช่าหาไปแบ่งปันมาเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะแบ่งให้นะในราคาเบาๆนะเพราะว่าพระเขาก็มีน้อยเขาก็ห่วงเขาก็แหนละ <laughs> ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเอาตามนี้เอาตามนี้นะครับนี่เอาตามนี้ก็ปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการกดติดตามผมไว้กดติดตามผมไว้กดเพิ่มไลน์เพิ่ม ID ผมไว้ก็ได้กดติดตามในช่อง YouTube ก็ได้กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครแชร์ขอให้ถูกหวยพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้หวยออกใครแชร์ให้ถูกหวยนะครับนี่ ก็ส่วนในตัวของผมเองพระทุกรายการนะครับผมรับประกันพระแท้ รับประกันแท้ทุกรายการมีบัตรรับรองให้นะครับผมนี่เลยนะครับ เป็นบัตรรับรองพระแท้ นี่เลยนะครับบัตรนี้ผมส่งทำลงพิมพ์นะครับใครที่เช่าหาผมไปผมถ่ายรูปหน้าหลังแล้วผมส่งพระไปเลย ส่งพระให้ท่านนะครับผมแต่ส่วนบัตรเนี่ยผมถ่ายแล้วผมส่งทำลงพิมพ์เสร็จแล้วผมส่งตามทีหลังนะครับเข้าใจพร้อมกันนะทุกท่านก็ได้กันทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้น นี่ใครที่เช่าหาผมจะถ่ายรูปอย่างนี้หน้าหลังนะครับแล้วก็ส่งไปทำบัตรนะครับแล้วส่วนพระเนี่ยปิดผมส่งให้เลยนะครับแล้วบัตรผมส่งตามทีหลังรับประกันพระแท้ 100% นะครับนี่เลย ไม่แท้ผมรับคืน 100% เพราะฉะนั้นเช่าหาไปสบายใจได้นะท่านได้ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมไปใช้แน่นอนนะครับนี่มาวันนี้ติดตามรายการนะ <coughs> ส่ง <coughs> โทษทีครับโทษที ส่งท้ายกับราคานี้เลย <coughs> ราคา 3,500 บาทวันนี้มีพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่ด้วยนะ นี่มีพิมพ์ A นะครับเสียนกลมด้วย มีไลน์มานะตอบไลน์ก่อนแป๊บหนึ่งลูกค้านะ ต้องตอบลูกค้านะสำคัญเลยนะ สำคัญเลยนะผมอะเพราะว่า ทำให้ผมมีกำลังใจนะลูกค้าเนี่ย <laughs> โอเคมาคราวนี้ผมส่องให้ดูเลยนะครับมี12รายการนะครับที่แบ่งปันในวันนี้มีพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่แล้วก็มีพิมพ์ A ฐานสูงนิยมแล้วก็มีพิมพ์หน้าฝรั่ง3พิมพ์เลยนะครับวันนี้3พิมพ์เลยมาเริ่มเลยนะครับรายการที่1ปิดตามรายการนะครับเนี่ย ให้ชัดเจนอย่างนี้เลย นี่เลยนะครับรายการที่1พิมพ์ A เสียนกลมใหญ่นะครับพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่ร่างกายนี่อวบอิ่มอุดมสมบูรณ์เลยนะครับ นี่เลยนะครับนี่ผิวพรรณเนื้อหาโลหะดูง่ายนะ ดูง่ายนะสบายตานะครับนี่เลย นี่ <coughs> รายการที่1นะครับ พิมพ์ A เสียนกลมใหญ่นะครับผมพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่ มาซูมกันเลยเอาให้จะๆไปเลย นี่เลยนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับนี่หน้าตาปากจมูก นี่เป็นเสียงกลมนะ พิมพ์ A เสียงกลมใหญ่กับพิมพ์ A ฐานสูงนิยมจะต่างกันนะครับเห็นไหมครับ ดูศีรษะนะ ศีรษะเขาจะกลมใหญ่กว่ากันนะร่างกายเขาจะไหล่เขาจะผึ่งกว่ากันเห็นไหมครับอันนี้คือพิมพ์ A เสียงกลมใหญ่ อันนี้คือพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนี่เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ร่างกายเขาไหล่เขาจะกว้างกว่าแล้วก็ตรงลงมานะครับ นี่ตรงลงมา นี่เลยนะครับ เห็นไหมจะต่างกันนะนี่คือพิมพ์ A เศียรกลมใหญ่นะ อันนี้คือพิมพ์ A ฐานสูงนิยม นะ สุ่มกันอยู่ 3,500 บาทนะครับวันนี้ส่งท้ายกันเลยนะครับวันนี้ราคานี้นะครับมีสวยๆเด็ดๆให้ดูกัน อ่ะรายการที่1พิมพ์ A ฐานสูงนิยมพิมพ์ A เศียรกลมใหญ่ ชัดเจนนะครับ สมบูรณ์นะครับฐาน นี่เลยนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับนี่ สวยงามนะครับสวยงาม นี่เลยนะครับเนื้อหาดีสวยงามรับประกันแท้ทุกรายการนะครับรายการที่1 3,500 บาทนะครับ รายการที่2ครับ พิมพ์ A เศียรกลมใหญ่นะครับพิมพ์ A เศียรกลมใหญ่นะครับเนื้อหาดี ผิวพรรณดี นี่โลหะดูร่างกายนะครับอวบอิ่มอุดมสมบูรณ์หล่อเต็มๆไม่เว้าไม่แหว่งนะครับไม่เว้าไม่แหว่ง นี่ สวยงามนะครับนี่เลยอ่ะ รายการที่2ปิดตามรายการเลยนะครับปิดตามรายการเลย รายการที่3ครับพิมพ์ A เศียรกลมใหญ่นะครับนี่เลยเอาแปรงปัดนะอยากให้ชัดเจนนะมีรองแก้มไหมพิมพ์ A เศียรกลมใหญ่นะครับพิมพ์ A เศียรกลมใหญ่ นี่เลยนะครับร่างกายนี่อวบอิ่มอุดมสมบูรณ์อุดมทรัพย์เลยล่ะ นี่เลยนะครับล่ำบึกอะครับพิมพ์ A ล่ำบึกนี่แหละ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 พิมพ์ A ล่ำบึก ผมมาเรียกพิมพ์ A ล่ำบึกนะครับนี่เขาอะเรียกเศียรกลมใหญ่นี่เศียรกลมใหญ่นะพิมพ์ A เศียรกลมใหญ่ จริงๆแล้วก็พิมพ์ A ล่ำบึกนั่นแหละ นี่เลยนะครับ รายการที่3ครับ 3,500 บาทรับประกันแท้ทุกรายการปิดตามรายการเลยนะครับปิดตามรายการเลย นี่ รายการที่3รายการที่4ครับนี่พิมพ์ A เศียรกลมใหญ่นะครับ พิมพ์ A ล่ำบึกพิมพ์ A เศียรกลมใหญ่เดียวกันเดียวกันนี่เลยนะครับสวยงามนะครับ นี่ร่างกายอวบอิ่มอุดมสมบูรณ์หล่อเต็มไม่เว้าไม่แหว่งนะครับ ไม่เว้าไม่แหว่งนะครับสวยงาม นี่เป็นพิมพ์หายากอีกพิมพ์หนึ่งเลยนะพบเจอน้อยนะไม่ค่อยมีนะนี่ก็พิมพ์หายากนะ รายการที่4ครับ นี่พิมพ์ A เศียรกลมใหญ่นะครับพิมพ์ A ล่ำบึก นี่รายการที่5ครับช่องทางการติดต่อนะครับ นี่กดเพิ่มเพื่อนผมไว้ใน YouTube นี่ก็ได้นะครับแล้วก็มันจะมี การแจ้งเตือนนะเวลาผมลงไลฟ์ลงอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ส่วนที่จะทักทายเข้ามาแบ่งปันหรือว่า สอบถามอะไรมากมาเกี่ยวกับวัดกลุ่มนี้ก็เบอร์โทรครับผม ID Line ได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนเข้ามาก็มีหลายคนนะเพิ่มเข้ามาน้องพี่ปิดตรงนี้น้องหาพิมพ์นี้ให้หน่อยน้อง มีพิมพ์นี้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับพี่ผมก็ถ่ายรูปกลับไปก็ปิดกันนะครับมีโอนมีปลายทางนะครับปลายทางผมบวกเพิ่ม100 บาทนะครับ ปลายทางผมบวกเพิ่ม100 บาท ครับผมแต่ส่วนเงิน ส่วนโอนก็ได้นะครับโอนก็ได้นะครับก็ทักทายเข้ามาในไลน์แหละมาพูดคุยกันนะว่าจะยังไงกันนะครับ ครับผมแต่ที่สำคัญคือผมรับประกันพระแท้ให้ผมรับประกันพระแท้ให้นะครับผมไม่แท้ผมรับคืน 100% เงินท่านไม่สูญไปไหนนะเงินไม่สูญไปไหนมารายการที่6นี่สวยๆเลยนะเดิมๆ นี่เป็นพิมพ์ A พิมพ์ A ฐานสูงนิยมเห็นไหมครับสวยงามมากนะครับผิวพรรณเนื้อหาโลหะลูกตรงลูกตาจมูกชัดเจน ได้คราบกรุได้คราบแคนไซต์ได้ความเดิมๆนี่เลยนะครับได้ความเดิมๆนี่สวยงามมากนะครับเนื้อหา นี่เลยโลหะนะครับนี่เลยผิวพรรณ นี่100 กว่าปี99 ปีนะ90 ปีถึง100 ปีเนื้อหาโลหะก็ต้องอย่างนี้นะนี่ก็ต้องอย่างนี้นะครับนี่รอยพุนรอยเหี่ยวเหมือนกับคนแล้วครับเด็กเกิดมายังไงถ้าปิ๊งขึ้นมาเกิดมาใหม่ก็นั่นแหละใสเลยนะครับถ้าถึง90 ปีเมื่อไหร่ก็เหี่ยวหมดแล้วครับนี่เหี่ยวหมดแล้วนะครับนี่เหมือนกันนะครับ โลหะก็เหมือนกันครับโลหะก็เหมือนกันนะครับ นี่เขาจะไม่เรียบเขาจะไม่ตึงนะถ้าเกิดว่าอายุอานามเยอะนะก็เหมือนกันครับผมต้องมีรอยพุนรอย ขรุขระอะไรเป็นธรรมชาตินะครับเป็นธรรมชาติของความเก่า นี่อายุอานามได้นะรายการที่6พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับนี่คือพิมพ์ A ฐานสูงนิยมจะต่างกันนะมันจะต่างกันนะครับนี่พิมพ์ A เสียนกลม กับพิมพ์ A ฐานสูงนิยมเห็นไหมหัวเขาจะต่างกันเห็นไหมครับเขาถึงเรียกเสียนกลมใหญ่ไงเห็นไหมศีรษะท่านจะต่างกันเห็นไหมจมูกท่านเห็นไหมครับ นี่ร่างกายก็เหมือนกันเห็นไหมครับไหล่นี่เขาจะผึ่งกว่า พิมพ์ A ฐานนี้พิมพ์นิยมเนี่ยไหล่เขาจะห่อลงมานะครับเห็นไหมครับนิดนึงเห็นไหมครับอันนี้จะผึ่งกว่าร่างกายเขาจะใหญ่กว่ากัน นี่ดูแล้วอวบอิ่มกว่ากันนะ นี่จะต่างกันจะต่างกันดูได้เลยนะครับนี่พิมพ์นะ นี่เกิดการแยกพิมพ์นะการแยกพิมพ์นะครับ รายการที่6พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับได้ความเก่าเป็นธรรมชาติได้เนื้อหาสวยงามนะครับหล่อเต็ม หล่อสมบูรณ์ไม่เว้าไม่แหว่งนะฟอร์มดีถือว่าฟอร์มดีนะครับถือว่าฟอร์มดี ฟอร์มดีฟอร์มสวยนะครับฟอร์มดีฟอร์มสวยนะครับ รายการที่6ครับ นี่เลย รายการที่7ครับ ในพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับหน้าไทยจมูกชมพู่ นี่ดูความชัดเจนนะครับดูเนื้อหาดูโลหะนะครับ นี่ผมว่าชัดเจนนะผมว่าชัดเจนนะครับนี่สวยงามมากลูกตรงลูกตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมครับ นี่ผิวพรรณ เนื้อหาดูง่ายนะครับเป็นพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะคราบกรุ เห็นไหมครับความเดิมๆมีคราบดินติดบางๆนะมีความเก่าของธรรมชาติเป็นธรรมชาติของโลหะนะอายุอานาม90 ปีถึง100 ปีนะนี่ดูฟอร์มโดยรวมนะครับหล่อเต็มไหมหล่อสมบูรณ์ไหมไม่ขาดไม่เว้าไม่แหว่งนะ นี่ใต้ฐานนะครับนี่มีแคนทรงแคนไซต์มีคราบกรุนี่มีสนิมเขียวนะเป็นธรรมชาติของอายุอานามโลหะนะเป็นพระกรุ นี่เลยแล้วก็ฟอร์มสวยนะครับบอกเลยว่าฟอร์มสวยนะ นี่ ได้พระแท้ ได้รับประกันพระแท้แล้วผมยังรับประกันว่าฟอร์มสวยอ่ะนี่เลยนะครับฟอร์มสวยนะครับ รับประกันว่าฟอร์มสวยนะครับอ่ะรายการที่7ครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทรายการราคานี้ผมแบ่งปันวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ 3,500 บาทนะครับนี่ใครที่ยังเอื้อมถึงใครที่ยังพอมีกำลังศรัทธาเนาะใครที่ยังมีกำลังทุนทรัพย์นี่พอที่จะเช่าหา นี่พอที่จะเช่าหาพอที่จะเก็บนี่เอาไว้ฝากลูกฝากหลานเอาไว้เป็น สิริมงคลกับบ้านนะกับตัวอย่างนี้ก็คว้าได้นะครับก่อนที่จะเอื้อมไม่ถึงกันนะก่อนที่จะเอื้อมไม่ถึงกันนะครับนี่ก่อนที่จะเอื้อมไม่ถึงกันมีหลายท่านถามผมนะทำไมแบ่งปันถูกจังผมก็ตอบแล้วนะครับเขาก็เข้าใจเขาก็แบ่งปันผมไปนะทางวัดแบ่งปันออกมาจากวัดนะครับในราคา 1,000 บาทนะครับผมในวันที่4กับวันที่5นะครับ 1,000 บาทใครจะบวกเท่าไหร่เราไม่รู้นะต้นทุนเขาอาจจะมาต่างกันสูงกันไม่เป็นไรนะครับแต่ผมพอใจที่จะแบ่งปันเพราะว่าเป็นพระของผมนะผมพอใจที่แบ่งปันในราคา 3,500 บาทในวันนี้นะครับ 3,500 บาทและผมรับประกันพระแท้ให้และผมรับประกันพระแท้ให้นะครับนี่คนอื่นเราไม่รู้เราไม่ข้องเกี่ยวกันนะนี่ผมเอาในส่วนตัวของผมเองนี่เอาในส่วนตัวผมเองนะครับ นี่เลย ไม่ว่าท่านจะเอาไปตรวจกล้องพันเอ็กตรวจศักยภาพชั่งน้ำหนักหาเปอร์เซ็นต์ทองท่านเอาไปตรวจเอาไปเช็คได้เลยนะถ้าไม่แท้ท่านคืนผมได้เลยนะครับผมมีบัตรรับรองบัตรรับประกันพระแท้ให้นะครับผมนี่ รับประกันพระแท้ 100% ไม่แท้ผมรับคืน 100% ข้อที่3เนี่ยคือส่วนต่าง ในเวลาที่ท่านใช้หาเช่าใช้ไปในระยะเวลาปี2ปี3ปีท่านอาจจะขัดสนอาจจะอะไรท่านก็เอามาคืนผมได้ผมหัก 25% นะครับ หัก 25% หรือไม่ก็เราจะวัดกันตรงที่ราคาณปัจจุบันในตอนนั้นว่าราคาแรงขนาดไหนนะครับนี่ราคากลางราคาแรงจะขนาดไหนแล้วก็ไปวัดกันนะครับตอนนั้นอาจจะถึง 40,000 50,000 ท่านก็มาซื้อผมท่านมาคืนผมว่าเขาแบ่งปันกันอยู่ 50,000 นะตัวนี้แหละก็ ครับผมนี่ราคานั้นผมก็จะหัก 25% แล้วก็คืนท่านนะครับผมคืนท่านนะครับ นี่คือข้อที่3นะนี่คือข้อที่3นะส่วนที่จริงแล้วใจความเนื้อหาสำคัญก็อยู่ที่ข้อที่1 1กับ2นะครับรับประกันพระแท้ 100% 2ไม่แท้ผมรับคืน 100% นะครับนี่เป็นหนังสือรับรองเป็นใบรับบัตรรับรองพระเครื่องหรือหนังสือรับรองนะครับนี่ แล้วก็รับรองพระแท้นะครับนี่เลยนะครับหลวงพ่อเดิมพิมพ์บีพิมพ์อะไรเนี่ยผมก็จะเขียนรายละเอียดลงไปนะครับแล้วก็ไปกรุวัดพนมรอกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่เลยนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับคือความสบายใจนะเพื่อความสบายใจที่จะทำให้ท่านที่เช่าหาผมระหว่างท่านกับผมนะครับจะได้สบายใจกัน <laughs> มารายการที่3ชัดเจนนะครับดูแล หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะลูกตรงลูกตาเนื้อหาพระ ผิวพรรณโลหะนี่คราบกรุคราบสนิมเขียว นี่ ฟอร์มโดยรวมของพระนะครับหล่อเต็มหล่อสมบูรณ์ไม่เว้าไม่แหว่งนะครับนี่รอยตะบงตะไบใต้ตูดนะครับมีแคนทรงแคนไซมีคราบกรุคราบสนิม ชัดเจนนะครับ นี่ ในราคา 3,500 บาทรายการที่3ไม่ใช่สิรายการที่7รายการที่7เนาะพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับ นี่รายการที่8นี่พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับนี่หน้าไทยจมูกชมพู่องค์นี้ได้คราบกรุคราบเก่าคราบสนิมเขียว ได้ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับได้ธรรมชาติสุดๆหล่อเต็มหล่อสมบูรณ์นะครับ นี่เลยไม่เว้าไม่แหว่งนะครับผิวพรรณดี นี่เลยหน้าตาติดชัดเจนนะครับเนื้อหาสวยสดงดงาม รายการที่8พิมพ์ A ฐานสูงนิยมหน้าไทยจมูกชมพู่นี่เลยนะครับ ในราคา 3,500 บาทรับประกันพระแท้มีบัตรรับรองให้นะครับ รายการที่8ครับ รายการที่9คราวนี้เป็นพิมพ์ B นะครับพิมพ์ B หน้าฝรั่งนี่เลยนะครับ นี่หน้าตาปากจมูกเห็นไหมครับโด่งปี๊ดเลยนะครับลูกตรงลูกตาชัดเจนนะครับนี่ชัดเจนนะครับ นี่เลยเป็นพิมพ์หน้าฝรั่งนะครับพิมพ์ B เป็นพิมพ์ B ฐานกลางหน้าฝรั่งนะครับเนื้อหาออกเหลืองๆนะ นี่ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับนี่สวยงามนะครับ สวยงามนะครับคราบดินคราบกรุเห็นไหมครับความเก่าสนิมความพุนของโลหะนะครับ นี่ชัดเจนสวยงามนะครับสวยงามดูง่ายพระแท้ดูง่ายนะครับ นี่รอยตะบงตะไบ นี่เลยนะครับเป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่ง <coughs> พิมพ์ B หน้าฝรั่งนะครับนี่เลยอ่ะ รายการที่9นี่ รายการที่10นี่เลยนะรายการที่10เป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่งเหมือนกันนะครับพิมพ์ B หน้าฝรั่งเหมือนกัน นี่เป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่งพิมพ์ B ฐานกลางหน้าฝรั่งนะครับ นี่สวยงามมากนี่เลยหน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับชัดเจนนะ ฟอร์มโดยรวมเนี่ยเรามาดูคราวนี้ นี่พลิกซ้ายพลิกขวาหมุนให้ดูให้รอบเลยว่าหล่อเต็มไหมสมบูรณ์ไหมนี่เลยนะครับความเก่าของโลหะเป็นไงนะครับมีสนิมเขียวมีคราบกรุคราบคันไซนะครับ นี่ สวยงามนี่เลยนะครับ นี่ใต้ถุงใต้ฐานหล่อเต็มหล่อสมบูรณ์ไม่เว้าไม่แหว่งนะฟอร์มโดยรวมสวย ฟอร์มโดยรวมสวยนะครับสวยด้วยแหละนี่รับประกันเลยว่าฟอร์มสวยด้วยมีตามีจมูกมีปาก นี่หล่อเต็มสมบูรณ์อย่างนี้ไม่สวยไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะนี่อ่ะ รายการที่10พิมพ์ B ฐานกลาง หน้าฝรั่งนะครับ ช่องทางการติดต่อผมนี่เลย มีคนถามแคปไว้หน่อยแคปไว้หน่อยนะครับแคปไว้หน่อยนะครับ นี่เพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์กัน กดติดตามกันในช่อง YouTube นะครับนี่มีไลฟ์แบ่งปันกัน ตอนเช้านะเช้าๆนะครับหรือว่าติดตามไว้เดี๋ยวเวลาไลฟ์มันจะมีเด้งไปนะครับท่านก็ได้รู้ไม่เช่าไม่หาไม่เป็นไรนะพี่ก็ดูเอาความรู้นะครับให้มันติดตาให้มันติดตา ดูเอาว่าเนื้อโลหะเก่ามันเป็นอย่างนี้โลหะใหม่มันเป็นอย่างนี้พระแท้เป็นอย่างนี้นะครับดูเอานะครับดูเอานะครับนี่ผมกล้าพูดเพราะผมรับประกันพระแท้นะครับสบายใจได้สบายใจได้นะครับไม่ว่าท่านจะเอาไปตรวจอะไรก็ได้ตรวจศักยภาพตรวจ 1000x ตรวจเปอร์เซ็นต์ทองชั่งน้ำหนักผมรับประกันทั้งหมดถ้าท่านผวาหรือว่าฝันร้ายท่านคืนผมได้เลยนะครับท่านคืนผมได้เลย กับราคา 3,500 บาทนะครับวันนี้ผมแบ่งปันราคานี้วันสุดท้ายนะผมบอกไว้ก่อนนะพระหายาก ผมไม่แบ่งปันขอแบ่งปันเพื่อนฝูงอันนี้มาก็โอ้โหเขาไม่ได้จะแบ่งปันราคาเบาๆแล้วนะเพราะพระมีน้อยแล้วคราวนี้แต่ก่อนคนหนึ่งมี10องค์15องค์ใช่ไหมครับมี20องค์อย่างเงี้ย ก็พอแบ่งปันกันได้วันละ3องค์4องค์5องค์อย่างนี้พอน้อยลงน้อยลงเริ่มหวงแล้วคราวนี้เริ่มหวงแล้วนะครับมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาตินะครับไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันเข้าใจตรงกันผมแบ่งปัน 3,500 บาทนะครับในวันนี้นี่ รับประกันแท้ให้มีบัตรรับรองให้นะครับ พิมพ์ A พิมพ์ A ฐานกลาง หน้าฝรั่งนะครับมาเดี๋ยวซูมกันให้ดูจะเหมือนส่องเลยดีกว่าสวยงามมาก นี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับนี่เห็นไหมมีลูกตรงมีลูกตามีจมูกมีปาก นี่มีหูนี่เนื้อหาหน้าตานะครับไม่เว้าไม่แหว่งนะนี่ผิวพรรณโลหะดูง่ายเลยนะครับนี่สบายใจนะครับสบายใจ รอไปประกบนี่เลยนะครับ นี่เลย นี่มีคราบแคลไซต์มีคราบกรุมีคราบดินมีสนิมเขียวนะครับนี่ความเป็นธรรมชาติของเนื้อหาโลหะนะพลิกดูนะครับหล่อเต็มๆนะครับไม่เว้าไม่แหว่งไม่ขาดไม่เกินนะ นี่เพราะฉะนั้นฟอร์มโดยรวมสมบูรณ์นะครับฟอร์มโดยรวมสมบูรณ์อย่างนี้คือสมบูรณ์สวยงามแล้วนะครับ นี่อย่างนี้คือสมบูรณ์สวยงาม รายการที่11พิมพ์ A ฐานพิมพ์ B พิมพ์ B นะครับฐานกลางหน้าฝรั่งนะครับสวยงามนะครับรายการที่11รายการที่12รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับรายการสุดท้ายเป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่งนะครับเป็นพิมพ์ B หน้าฝรั่งนี่เลยนะครับหน้าตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมครับชัดเจนนะเนื้อหาฟอร์มโลหะดูง่ายนะมีคราบสนิมมีคราบกรุมีแคนไซต์นะครับนี่ดูง่ายนะครับนี่ดูความเต็มความสมบูรณ์ของโลหะของพระหล่อนะนี่หล่อเต็มหล่อสมบูรณ์ไม่ขาดไม่เว้าไม่แหว่งนะดูแคนไซต์ดูสนิมเขียว นี่ ความเก่าของโลหะนะครับ 99 ปีถึง100 ปีนะครับอายุอานามของโลหะอายุอานามของพระกรุนี้ หลายท่านนะครับบอกว่าทันนี่หลายท่านนะครับบอกว่าโอ้โหน่าจะเป็นยุคต้นๆหลายท่านนะครับเพราะยอมรับในเนื้อหาความเก่า ในโลหะนะครับนี่เพราะฉะนั้นการดูพระหล่อนะอย่าไปเน้นที่ว่าพิมพ์นั้นพิมพ์นี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็มีนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องดูที่เนื้อหาโลหะเป็นพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ให้ตรงกันนะครับอย่าไปลง คือพูดง่ายจะต้องตำหนิต้องมีตรงนี้ถึงตรงนี้พระหล่อนะมันไม่แน่นอนนะครับมันไม่แน่นอนนะครับนี่ให้เน้นดูที่ว่าเนื้อหาโลหะให้เก่าไว้ก่อนถึงยุค90 ปีถึง100 ปีนะครับดูให้เป็นดูโลหะนะครับ ดูโลหะนะครับดูโลหะนะนี่โลหะเก่าต้องเป็นธรรมชาติไม่ใช่โลหะเก่าแบบแต่งโลหะเก่าแบบเอาน้ำยากัดก็ไม่ใช่นะครับนี่ดูให้เป็นนะครับดูให้เป็นนะดูเป็นท่านก็ปลอดภัยนะเรียบตึงก็ไม่น่าจะได้เหมือนเด็กเกิดใหม่นะใสเลยใช่ไหมนะตรงนี้ตามกับคนเฒ่าคนแก่อายุ90 ปีเกือบ100 ปีอย่างนี้ดูดิเหี่ยวย่นเลยใช่ไหมครับนี่เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะครับดูให้เป็นนะครับ อ่ะรายการที่12พิมพ์ B ฐานกลางหน้าฝรั่งฟอร์มโดยรวมถือว่าสวยงามมากหน้าตาปากจมูกชัดเจน หน้าตาปากจมูกชัดเจนแขวนใบอวดใครก็ไม่อายนะไม่อายนะผมบอกได้เลยว่าไม่อายนะ <laughs> อ่ะรายการที่12นะครับนี่วันนี้ผมแบ่งปัน12รายการ รายการละ 3,500 บาทนะครับมีพิมพ์ A เสียนกลมโต มีพิมพ์ A ฐานสูงนิยมมีพิมพ์ B หน้าฝรั่งนะครับนี่ก็รายการละ 3,500 บาทช่องทางการติดต่อผมมีบัตรรับรองบัตรรับประกันให้สบายใจระหว่างท่านกับผมนะครับนี่เช่าหาผมไปเงินท่านไม่สูญเงินท่านแท้พระผมก็ต้องแท้นะครับนี่สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับกดติดตามกันไว้นะครับรับชมรับดูการเผยแพร่รับดูการพุทธคุณของหลวงพ่อผลักดันกลุ่นี้ไปพร้อมๆกันนะครับนี่เลยขอบคุณครับ